นอกจากไม่ชัดและกลิ่นยังมาอีก ตี ตี งั้นเอาสองคำ ซอยตี
ซอย
กงต้องออกกำลังกายและกายภาพบำบัดด้วยนะ เอาแต่ส่ายหัวอย่างเดียวเลย เอางี้กงพูดเก่งนะแต่กงพูดไม่รู้เรื่อง อะไรนะ อันนี้กงเริ่มจากเรียกชื่อก่อน ตี นอกจากไม่ชัดและกลิ่นยังมาอีก ตี ตี งั้นเอาสองคำ ซอยตี
ซอย
ซอยตี อ่ะเดี๋ยวพยายามเข้าเดี๋ยวก็คงจะชัด ไม่ต้องพูดแล้วนี่กงต้องขยับแข้งขยับขา ยกมือได้ไหมสมมุติว่ายกมือซ้าย พยายามหน่อยสิกงยกมือซ้าย งั้นเปลี่ยนเป็นยกมือขวา กงพยายามหน่อยสิ หนึ่งสองสามยก ยกไม่ไหวซ้ายก็ยกไม่ไหวขวาก็ยกไม่ไหว รู้แล้วตีรู้แล้ว มันหนักนาฬิกานี่เอง
โอ้
แน่ เป็นขนาดนี้ยังห่วงซะด้วย นี่ข้างขวายกหนึ่งสองสาม ยกขวา นี่ขวายกไม่ไหวต้องถอดเลสออก โอ้ย รู้แล้วว่าของกงอ่ะ ไม่ได้เลย แหวนก็ได้แหวน โอ้ย ซอยตีเอง ซอยตี กงต้องรู้จักออกกำลังกายนะ ตีไม่ไหวแล้วนะกง ให้ทำอะไรกงก็ไม่ทำ กงเคยเป็นคนที่สู้ชีวิตกับโรคภัยไข้เจ็บแค่นี้ ทำไมกงไม่กายภาพไม่ลุกขึ้นมาสู้กับมันล่ะ ตีพยายามให้กงลุกขึ้นมาสู้ กงจะได้หายแต่กงไม่เอาอะไรเลยอ่ะ ย้ายภูเขาหรือถมทะเล มันยังง่ายกว่าสอนกงอีกถ้าตีอยู่สภาพนี้นะ ตีเป็นแบบกงตีไปตายดีกว่า กงทำได้แล้ว กงต้องพยายามแบบนี้ กงกลับมายืนได้แล้ว กงสุดยอดไปเลย สมัครกิงกุงไก่สมัครไก่กุงกิง โอ้โห กงเก่งมากๆเลย
ไป
ฮะเหลือแต่พูดให้ชัดซอยตี
ซอยตี
ท่าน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 
ดี
ฮะ
กูเมื่อย
โอ้โหเมื่อยแล้วรอแป๊บนึงรอแป๊บนึงโอ้ย ผมได้แล้ว
โอ้โห
โอ้ย โอ้ย โอ้ยซอยตี
ว่าทำได้อะ